สองสี่ครับเป็นทรัพย์สินของพระภิกษุก่อนอุปสมบทครับทรัพย์สินใดเป็นของบุคคลก่อนอุปสมบทเป็นพระภิกษุทรัพย์สินนั้นหาตกเป็นสมบัติของวัดไม่และให้เป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมของบุคคลนั้นหรือบุคคลนั้นจะจำหน่ายโดยประการใดตามกฎหมายก็ได้มาตรานี้นะครับก็คือเป็นทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อนอุปสมบทนั่นเองครับแม้ว่าจะได้มีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนหรือว่าขายได้เงินนะครับภายหลังอุปสมบทแล้วเนี่ยก็ยังคงถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อนอุปสมบทครับ กรณีอย่างนี้นะครับเมื่อพระภิกษุมรณภาพเนี่ยทรัพย์สินดังกล่าวครับย่อมไม่ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้นนะครับแต่ให้ตกทอดแก่บุคคลที่เป็นทายาทโดยธรรมของพระภิกษุนั้นครับตามมาตราหนึ่งหกสองสี่ครับต่อไปมาตราหนึ่งหกสองเจ็ดครับเป็นเรื่องของกรณีถือเป็นผู้สืบสันดานครับบุตรนอกกฎหมายที่บิดาได้รับรองแล้วและบุตรบุญธรรมนั้นให้ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานเหมือนกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายตามความแห่งประมวลกฎหมายนี้ครับมาตราหนึ่งหกสองเจ็ดนะครับก็เป็นกรณีที่ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานก็คือบุตรนอกกฎหมายที่ได้รับรองแล้วรวมทั้งบุตรบุญธรรมครับโดยการรับรองบุตรนอกกฎหมายตามมาตรานี้นะครับจะรับรองในระหว่างที่ทารกอยู่ในครรภ์มารดาก็ได้ครับหรือจะเป็นกรณีพฤติการการรับรองบุตรนอกกฎหมายนะครับซึ่งกฎหมายเนี่ยไม่ได้กำหนดแบบพิธีกรรมไว้นะครับว่าจะต้องทำอย่างไรก็ต้องดูตามพฤติการเป็นเรื่องๆไปครับเช่นบิดาครับยอมให้ใช้นามสกุลเป็นต้นนะครับหรือเป็นคนแจ้งเกิดว่าตนเนี่ยเป็นบิดาหรือการให้อุปการะเลี้ยงดูหรือให้การศึกษาเล่าเรียนเป็นต้นครับส่วนผลของการรับรองบุตรนอกกฎหมายนะครับเมื่อมีการรับรองแล้วเนี่ยย่อมมีผลทำให้บุตรนอกกฎหมายนั้นเป็นผู้สืบสันดานเหมือนกับบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายครับจึงมีสิทธิ์ได้รับมรดกของบิดาได้นั่นเองต่อไปมาตราหนึ่งหกสองเก้านะครับเป็นเรื่องของลำดับทายาทโดยธรรมนะครับซึ่งเป็นมาตราหลักเลยนะครับทายาทโดยธรรมมีหกลำดับเท่านั้นและภายใต้บังคับแห่งมาตราหนึ่งหกสามศูนย์วรรคสองแต่ละลำดับมีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนหลังดังต่อไปนี้อนุหนึ่งผู้สืบสันดานอนุสองบิดามารดาอนุสามพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันอนุสี่พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันอนุห้าปู่ย่าตายายอนุหกลุงป้าน้าอาส่วนวรรคท้ายครับคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นก็เป็นทายาทโดยธรรมภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติมาตราหนึ่งหกสามห้าครับเรามาไล่กันทีละลำดับเลยนะครับลำดับแรกก็คือผู้สืบสันดานครับผู้สืบสันดานก็หมายถึงผู้สืบสายโลหิตโดยตรงลงไปของเจ้ามรดกครับก็เช่นบุตรหลานเหลนลื้อของเจ้ามรดกครับโดยบุตรของเจ้ามรดกที่อยู่ในชั้นสนิทที่สุดเท่านั้นครับที่จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกครับตัวอย่างเช่นหากเจ้ามรดกมีบุตรนะครับถือว่าบุตรเป็นผู้สืบสันดานชั้นที่สนิทที่สุดครับจึงมีสิทธิ์ได้รับมรดกส่วนผู้สืบสันดานที่อยู่ในชั้นถัดลงไปได้แก่หลานเหลนลื้อนะครับย่อมไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกหรือหากจะได้รับมรดกได้ก็แต่โดยการรับมรดกแทนที่เท่านั้นครับต่อไปลำดับที่สองเป็นบิดามารดานะครับก็หมายถึงบิดามารดาของผู้ตายครับโดยเป็นผู้ให้กำเนิดผู้ตายส่วนพ่อตาแม่ยายหรือพ่อสามีหรือแม่สามีนะครับไม่ใช่บิดามารดาของผู้ตายนะครับมารดาเนี่ยก็ต้องเป็นมารดาโดยชอบด้วยกฎหมายครับ ส่วนบิดาเนี่ยต้องเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายด้วยเช่นกันครับจึงมีสิทธิ์รับมรดกของบุตรผู้ตายได้ครับการที่เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายได้นะครับอาจมีหลายกรณีด้วยกันเช่นบิดาจดทะเบียนสมรสกับมารดาก่อนที่บุตรจะเกิดนะครับหรือภายหลังบุตรเกิดนะครับหรือบิดาจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรหรือว่าศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของบิดานั้นแล้วครับต่อไปลำดับสามครับพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันกับเจ้ามรดกนะครับก็ให้ถือตามความเป็นจริงตามหลักสายโลหิตนะครับแม้ว่าบิดามารดาจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็ตามครับ ต่อไปลำดับที่สี่ครับพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันกับเจ้ามรดกครับต่อไปลำดับที่ห้าครับปู่ย่าตายายก็หมายถึงบุพการีโดยตรงขึ้นไปเท่านั้นนะครับโดยจะต้องถือตามความเป็นจริงครับส่วนลำดับที่หกครับลุงป้าน้าอานี่หมายถึงพี่ชายพี่สาวน้องชายหรือน้องสาวของบิดาหรือมารดาของเจ้ามรดกครับโดยถือเอาตามความเป็นจริงครับต่อไปมาตราหนึ่งหกสองเก้าวรรคท้ายนะคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่าเป็นทายาทโดยธรรมครับมีสิทธิ์ได้รับมรดกด้วยต่อไปมาตราหนึ่งหกสามศูนย์ครับเป็นสิทธิของทายาทในแต่ละลำดับครับทายาทโดยธรรมในลำดับเดียวกันในลำดับหนึ่งๆที่ระบุไว้ในมาตราหนึ่งหกสองเก้านั้นชอบที่จะได้รับส่วนแบ่งเท่ากันถ้าในลำดับหนึ่งมีทายาทโดยธรรมคนเดียวทายาทโดยธรรมคนนั้นมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งทั้งหมดครับมาตราหนึ่งหกสามสามนะครับทายาทในลำดับเดียวกันเนี่ยย่อมมีส่วนแบ่งเท่ากันครับ ถ้าเกิดว่ามีทายาทโดยธรรมในลำดับเดียวกันเพียงคนเดียวนะครับคนนั้นเนี่ยย่อมมีสิทธิ์ได้รับมรดกทั้งหมดครับ